รับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสาน ไทโส้วันนี้จารย์สุขจะมารับชมงานแว๊กพื้นกระเบื้องยางครับที่เขาทำที่ ทำยังไม่เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วนะครับผมส่วนที่ขัดพื้นและก็ทำความสะอาดสับเสร็จเรียบร้อยนะครับรอลงน้ำยาครั้งที่หนึ่งนะครับฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้นะครับส่วน ฝั่งด้านนี้นะครับที่กั้นธงขาวแดงนะครับเดี๋ยวไปรับชมดูด้วยกันนะครับผม กั้นธงขาวแดงนี่คือลงน้ำยาแล้วนะครับ ฝั่งนี้ลงน้ำยาไปแล้วคือก็คือยังเข้าไม่ได้นะครับทุกท่าน ยังเข้าไม่ได้นะครับผมความก็จะ ดูเนียนตาไปเลยนะครับผมสวยงามนะครับผมไปเดี๋ยวจะดูทางที่สุดทางมารับชมดูฝั่งนี้ด้วยครับผม เนี่ยฝั่งนี้เพิ่งลงน้ำยาเสร็จนะครับผมเที่ยวที่สอง นะครับ เที่ยวที่สองนะครับเราจะมีการลงน้ำยาเป็นสามเที่ยวนะครับเที่ยวที่หนึ่งเที่ยวที่สองเที่ยวที่สามจำนวนสามเที่ยวนะครับผมทิ้งระยะห่างประมาณเที่ยวละหนึ่งชั่วโมงไอ้สองชั่วโมงนะครับผม ระยะห่างนะครับก็จะ เป็นไงทุกท่านดูผิวก็คือ เดิมทีนะครับจะมีเม็ดทรายเนาะซิลิโคนไอ้เม็ดสีซิลิโคนอะไรอย่างนี้นะครับพอเราลงเครื่องขัดปั๊บลงน้ำยา เงาวัดนะครับผมทุกท่าน นะครับ ก็จะข้อดีของกระเบื้องยางนะครับผมเดี๋ยวจะ แนะนำข้อดีข้อดีก็คือกระเบื้องยางนะครับสามารถทำความสะอาดได้ง่ายดูแลรักษาได้ง่ายนะครับผมข้อดีนะครับก็ นี่ครับ สวยงามนะครับ พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลงน้ำยากันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนด้านนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีเวลานะเดี๋ยวเราจะมาถ่าย ทำมา ให้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนน้ำยา น้ำยานี้ เพราะว่าอันนี้ขอสงวนขอสงวนสิทธิ์นิดนึงนะครับผมไม่ว่ากันนะครับผม โอเคครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวมีงานอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจะสุดจะ อัปเดตให้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมโอเคครับขอกราบสวัสดีครับ